Hi, it's Butterbeer again.
อยากเจอหน้าเธอทุกวัน อยากอยู่ข้างเธอได้ไหม และความวุ่นวายปนกับความใส่ใจ yeah ก็มันไม่รู้ทำไม กับใจเธอมันหวั่นไหวแค่อยากจะคีบช่วงเวลานี้เรื่อยไป คำต้องพูดที่ต้องพูดคือเราแค่เพื่อน คำต้องห้ามที่ต้องเงียบก็คือชอบเธอ เป็นได้แค่เป็นได้แต่บัตเตอร์แบร์อยู่ข้างอยู่คอย take care ก็ให้ไปแล้วทั้งใจ อยากบอกแต่ไม่อาจพูดไป แต่จะฝันว่าเธอรักกัน น่ารักไหมไม่รู้แต่รอให้รักอยู่นะรู้ไหม ดูแลแบบไม่พักเพราะหวังให้รักไม่ใช่ผักใส ได้ได้เป็นแค่ only fan ไม่จำเป็นต้อง only fan ได้ควงแขนเวลาเธอเหงาก็โอเค ก็ไม่โดนเทแล้วหัวใจ
No matter where I be there, show how much that I care. My feelings deep inside, 'cause we're just friends.
คำต้องพูดที่ต้องพูดคือเราแค่เพื่อน คำต้องห้ามที่ต้องเงียบก็คือชอบเธอ เป็นได้แค่เป็นได้แต่บัตเตอร์แบร์อยู่ข้างอยู่คอย take care ก็ให้ไปแล้วทั้งใจ อยากบอกแต่ไม่อาจพูดไป แต่จะฝันว่าเธอรักกัน น่ารักไหมไม่รู้แต่รอให้รักอยู่นะรู้ไหม ดูแลแบบไม่พักเพราะหวังให้รักไม่ใช่ผักใส ได้ได้เป็นแค่ only fan ไม่จำเป็นต้อง only fan ได้ควงแขนเวลาเธอเหงาก็โอเค น่ารักไหมไม่รู้แต่รอให้รักอยู่นะรู้ไหม ดูแลแบบไม่พักเพราะหวังให้รักไม่ใช่ผักใส ได้ได้เป็นแค่ only fan ไม่จำเป็นต้อง only fan ได้ควงแขนเวลาเธอเหงาก็โอเค ก็ไม่โดนเทแล้วหัวใจ ได้ควงแขนเวลาเธอเหงาก็โอเค ก็ไม่โดนเทแล้วหัวใจ โอ้
Butter Bear อะไรนะ น่ารักไหม อุ้ยเหรอ ก็เห็นบอกเห็นชอบแบบบอกว่าผมแบบ เหมือนหมีเนยอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งน้องเขาก็น่ารักมาก แล้วผมจะสู้น้องเขาได้ยังไง ผมขอกลับไปเป็นหมาเหมือนเดิมได้ไหมฮะ โอ้ย เขินอยู่นะ เอาจริง ทุกๆครั้งอะเวลาที่เวเวเวลาแบบแฟนแฟนคอนแฟนมีตอะไรของผมอย่างเงี้ย เราจะเต้นแบบ หล่อๆแซ่บๆเนาะตั้งแต่แบบเมจิกไมค์จำได้ไหม เมจิกไมค์ที่คนมานั่งแล้วผมเอาดอกไม้ไปให้แล้วเขาเขินอะ จำได้ไหมจำได้ไหมที่สกอร์เปียนอะ ต่อมา Love Shot ก็มาฉีกกระจุยกระจายดึงเสื้อกัน มาฟ้ารักพ่อคราวนี้ผมก็เลยแบบเออน่ารักน่ารักหน่อยแล้วกันอย่างเงี้ย เอาใจมัมมี่ มัมมี่มัมมี่มัมมี่น้องแจมกับมัมมี่น้องเนย <laughs> โอ้ น่ารักน่ารักน่ารักอ่ะ ผมว่าผมอย่าไปสู้ความน่ารักกับน้องเนยเขาเลย ผมขอกลับไปเป็นหมาแจมดีกว่า <laughs> คืออย่างนี้ คือยังไง คือยังไงนะ คือ ผมอะ ผมอะเห็นนะ ผมเห็นทุกๆคนเลยที่เอาผมไป